สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้จินนี่สิพามาเบิ่งหมูน้อยพี่น้องจ๋า จินนี่สิเอาหมูน้อยลงนะจ้า มื้อนี้จำนวนเก้าตัวพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็คือมาอยู่คอกหมูจ้า มาอยู่คอกหมูทุ่งนาสวนยางของจินนี่เนาะจ้า จินนี่ก็พามาเบิ่งไก่น้อยก่อนนะพี่น้องจ๋า เล่นนำไก่น้อย รอหมูมาส่งจ้า เพิ่นก็ว่าค่ำๆ เนาะพี่น้องจ๋า เพิ่นย้านหมูมันร้อนจ้า เวลาเฮาออกมาตากแดดมามันร้อนเนาะจ้า เดี๋ยวจินนี่พาเล่นนำไก่ก่อนพี่น้องจ๋า มาเบิ่งไก่ก่อนเนาะจ้า พ่อเพิ่นก็เลี้ยงไว้หลายพี่น้องจ๋า ลูกดกดกตั๊วพี่น้อง ไก่แจ้น้อยพี่น้องจ๋า ตัวก็บ่ใหญ่เนาะจ้า ก็เลี้ยงไว้พอได้กินเนาะพี่น้องจ๋า พอได้ต้มกินย่างกินเนาะจ้า รอ รอพี่น้องจ๋า รอหมูจ้า อีกสักพักหนึ่ง อีกสักแป๊บหนึ่งเนาะจ้า เดี๋ยวเพิ่นก็มาแล้ว เพิ่นได้โทรเข้ามาแล้วเนาะพี่น้องจ๋า จินนี่ก็พาเบิ่งไก่ก่อนจ้า ก่อนที่จะเอาหมูมาลงเนาะพี่น้องจ๋า จินนี่ก็ได้เฮ็ดคอกใหม่พี่น้องจ๋า เอาตาข่ายด่างเขียวเนาะพี่น้อง มาอ้อมใส่คอกหมูเฮาก่อนเนาะจ้า กันแมลง กันยุง กันนกเนาะพี่น้องจ๋า กันไก่เข้ามาหาหมูเฮานำจ้า คุณพ่อเนาะจ้า คุณพ่อกับพี่ต่อเนาะจ้า ก็ซอยกันอยู่เนาะพี่น้องจ๋า ซอยกันสองคนเพิ่นนั่นล่ะ เฮ็ดก๊อกๆ แก๊กๆ เนาะ พ่อเฒ่ากับลูกเขยเนาะจ้า จินนี่ก็สิเอาหมูมาลงเนาะพี่น้องจ๋า ตั้งแต่หมูที่ตายไปรอบนั้นเนาะจ้า เป็นโรค แม่พันธุ์ของจินนี่ก็ได้ตายหมดเลยสี่ตัว ตอนนี้ก็คือครบเวลา 6 เดือนแล้วพี่น้องจ๋า ก็สิเอาหมูมาลงใหม่เนาะจ้า อันนี้จินนี่เอาผ้าเขียวอ้อมหมดเลยเด้พี่น้องจ๋า กันความร้อน กันนก กันแมลง กันยุงนำเนาะจ้า ก็คือเฮาก็เอามาลง เพื่อที่จะบ่ให้โรคเนาะพี่น้องจ๋า ให้โรคเข้ามาหาหมูของเฮาได้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คุณพ่อก็คือฉีดน้ำยาก่อนพี่น้องจ๋า ล้างพื้น ล้างคอกใหม่ ฉีดน้ำยา ใส่น้ำยาอีกรอบหนึ่งเนาะจ้า ก่อนที่จะเอาหมูลงจ้า ก่อนหน้านี้ก็คือเฮาได้ล้างฉีดยาฆ่าเชื้อหลายรอบแล้วเนาะพี่น้องจ๋า ฆ่าเชื้อให้มันตายเนาะจ้า มาแล้ว มาแล้ว จักตัวนะนี่ เก้าบ่น่ะ
เอามาให้เจ็ด
คือลดลง
ว่ามันอันนั้นบ่ มันก็ต้องมีครับ เอาที่กัน เพราะว่าย่านแบบว่า
มันคนละโต มันคนละแม่
คนละแม่ ย่านมันกัดกัน
เจ็ดตัว เจ็ดตัว
ย่านมันยากนะ ย่านมันยากเจ้าบ่แม่นดอก
<laughs> กัดกันเนาะ
เออ
ขาลมปอง
เบิ่งเลยเบิ่งเบิ่ง
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปเฮ็ดอันนั้นมันอีกอันนั้น
เบิ่งนมมันเห็นบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ปล่อยเลย
ก็จับเป็นบ่ ลองจับดิล่ะ
<laughs> อย่าเลย
เอ้า ก็อุ้มมันโลดละเนาะ
ไม่เป็นไร
เอ้า
เบิ่งนมมัน
เอาตัวนี้คือนมแดงโมเฮ็ดมัน
บ่ เออ มันแบบ
ดูกับไปทางฝั่งนู้น
เบิ่งนมมัน
เอาหมูลงพี่น้องจ้า ได้เจ็ดโต เอาหมูลงใหม่ โอ้ ตัวนี้อ้วนเลย
ฉีดยาบ่ ฉีดยาแล้วบ่
ฉีดแล้ว อันนี้มันบ่แม่นใส่ลงน้ำเด้ อันแผลมันซื่อๆ มันเอาออก
มันเป็นกระดัน เป็นอันนี้ซื่อๆ ขี่ซาเล้งมาเลย <laughs> ขับซิ่งมาเลย อุดอิด อุดอิด
ย่านมันยาก ย่านมันยากเจ้า
โอ้ เสียงดังแท้
ปูจักตัวแม่ตัว
แม่สี่ปูสาม
เปิดอาหารเลยตู้
เลย สบายเลยบ่ เป็นผสมเนี่ย อาชีพ
มันดี
เออ สบายสบาย
ฮะ
แม่คีบอันนั้นไม่แม่นี่เลยล่ะ
แม่คีบหยัง
แล้วกัดกินตาอยู่กับมั่งบ่
เสียมมันผสมให้ ผมก็เสียมมันหลายไปเลย
เอาเข้าไปให้แก
ลืมหมด
อุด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  หิวบ่นี่
<laughs>
กำลังหิว กำลังหิว
น้ำมาสิ รดน้ำบ่
บ่ มันกินเอง กินด้วยบ่เป็น
น้ำบ่
เออ อย่างเงี้ย
เป็นไง น่าฮัก <laughs> ใหญ่มากก็ดีแฮงสิคัก
วันไหนกลับอ่ะ
ว่าจะกลับพรุ่งนี้ครับพี่
อ๋อ
แม่ตากับไม้ก็จะไปวัด
พ่อแม่เป็นแล่น เอ้ย แม่เป็นล็อก พ่อเป็นแล่น
อ๋อ
บัดนี้เอาลาดมาผ่า
โอ้
ส่วนมากน้ำเชื้อเขามีตลาดนั่นล่ะ
เออ ดีแล้วมี
เออ
อาหาร
มันมีตลาดเดี๋ยวนี้ ร้านสอหั่นน่ะ มื้อนั้นผมไปซื้อมาให้พ่อใหญ่จิต บังเอิญผมสิไป ผมก็เลยซื้อมาให้เลานำนะ
ยาบำรุงมันก็ฉีดมาหรอบ่พี่
ฉีดได้แล้วล่ะ
เออ
อีกจัก 10 กว่ามื้อปะลาก็ฉีด บ้านเริ่มกินบ่ มีแต่อาหารเลย
กินเลยเด้ โอ้
เปื่อยบ่ต้องให้มันดอก ผมรอมันแล้ว เห็นแต่ ให้กินแต่อาหาร เตรียมหม่องอยู่ไหมล่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณเด้อ ขอบไม่ขอบ
อ้วนๆ ตัวใหญ่ๆ เด้อ
เพราะว่าอัน
เอิ้นเพิ่นเราค่อยสิเลี้ยงแม่ฝูงตัวนี้
เออ มันแข็งแรง เฮ็ดหยังก็เฮ็ด ทำมันบ่เป็นหยัง ผมดึงออกหมดแล้วล่ะ แต่ว่ามันนั่นซื่อๆ ใส่มันใหญ่อะนะ
หนูก็เคยเป็นอยู่ คือเฮาตัดบ่อันนี้ แต่ว่ามันใหญ่แล้วมันก็ยุบเองของมัน มันเหมือนมันอักเสบ มันเป็นกระดัน เป็นอีหยังสักอย่าง
แต่ว่าซุมนั้นอย่าฟ้าวเอาไปเขา เอาไว้นี่ล่ะ เอาไว้นี่ล่ะ เอาบ่ต้องเอา ปกติคันเดือน 4 เดือน 5 คันมันฮ้อนนะครับ เฮาก็พัดลมมาใส่ก็ได้จักตัว พัดลมใหญ่ พัดลมทรายอะนะ
อ๋อ
เปิดใส่มันก็สิ
บ่ให้มันฮ้อน
เออ แต่ติดใส่นี่ เปิดทางมาเนี่ยมันก็สิวือวือวือจังซี่นะ มันสิสำบาย
พัดลมแรงค่ะ
แม่น
จินนี่ก็สิทดลองก่อนเนาะพี่น้องจ้า เอาคอกแรกก่อนเนาะจ้า เจ็ดตัวก่อน ก็คือย้านมันเป็นโรคคือเก่าเนาะพี่น้องจ้า จินนี่ก็ทดสอบสักเจ็ดตัวจักคอกหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิมาอัปเดตเนาะค่ะว่าจะเป็นจั่งใดแหน่ การฆ่าเชื้อของคอกของเฮา สะอาดดีพอบ่ ถ้าหมูรอดถึง 4 เดือนนะพี่น้องจ้า ก็คือสามารถที่จะเลี้ยงได้ตามปกติเหมือนเดิมเนาะพี่น้องจ้า จินนี่ก็จะเป็นศิลปินเลี้ยงหมูเหมือนเดิมจ้า ก็จะมาอัปเดตเรื่องหมูหมูให้ดูให้ชมกันไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องจ้า ไผที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจินนี่พาเพลินแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายจ้า ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ